สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 วันนี้กลับมาพบกับคุณครูสุภัตราพรอินทร์จากโรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์หรือว่าครูยิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเรายังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวส่วนหนึ่งค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะเราได้เรียนในส่วนของโจทย์ปัญหาการบวกไปแล้วสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนค่ะที่มีตัวส่วนหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวส่วนหนึ่ง เข้าสู่เนื้อหากันได้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนก่อนที่จะไปเรียนรู้การแก้โจทย์ปัญหาการลบนะคะเรามาทบทวนการแสดงวิธีทำการลบกันก่อนนะคะว่าสามารถทำได้อย่างไรนักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยนะคะมาดูค่ะ เริ่มต้นที่ เขียนโจทย์ก่อนนะคะเศษ11ส่วน12ลบเศษ2ส่วน3ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าส่วนของเขาไม่เท่ากันใช่ไหมคะเราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนโดยที่คุณครูจะเปลี่ยนเศษ2ส่วน3นะคะให้ส่วนกลายเป็น12เราต้องนำ4มาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะจะได้ออกมาเป็นเศษ8ส่วน12นั่นเองนะคะ ตัวนี้ตัวข้างหน้าเหมือนเดิมเนาะเศษ11ส่วน12นะคะลบด้วย เศษ8ส่วน12ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะเราสามารถลบกันได้เลยนำ11ไปลบ8นะคะ11ลบออก8เหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือ3นั่นเองนะคะได้เป็นเศษ3ส่วน12ทีนี้มาดูว่าก่อนที่เราจะตอบเราต้องทำให้เป็น เศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะอย่างตอนนี้เศษ3ส่วน12ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำเพราะว่ายังมีตัวมาหารได้นะคะซึ่งตัวที่หารได้ก็คือแม่3นั่นเองนะคะครูจะใช้แม่3หาร3 1 3 3 4 12นะคะนั้นได้ออกมาเป็นเศษ1ส่วน4นั่นเองข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน4นะคะต่อไปเราไปเรียนรู้การ แก้โจทย์ปัญหาการลบกันค่ะ มาดูโจทย์ปัญหาของเรากันค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ วันเสาร์ตาลอ่านหนังสือได้นะคะ ได้เศษ3/8เล่มนะคะ วันอาทิตย์นะคะ อ่านได้น้อยกว่าวันเสาร์ เศษ5/24เล่มนะคะ วันอาทิตย์ตาลอ่านหนังสือได้เท่าใดนะคะครูมีวิธีคิดนะคะ ให้ของเราเป็น ภาพ2ภาพนะคะ ซึ่งภาพแรกครูจะให้เป็นของวันเสาร์นะคะ อันนี้ให้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์อ่านได้ทั้งหมด ตอนนี้นะคะ ตรงนี้ทั้งหมดของเราจะเป็นเศษ3/8เล่มนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าวันอาทิตย์อ่านได้น้อยกว่าวันเสาร์ แสดงว่าตรงนี้เป็นของวันอาทิตย์นะคะ เป็นของวันอาทิตย์ ถ้าอ่านได้น้อยกว่า มันก็ต้องสั้นกว่าใช่ไหมคะ ซึ่งอ่านได้น้อยกว่าเท่าไหร่ สั้นลงไปนะคะ เศษ5/24แสดงว่าส่วนต่างของเขานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เขาห่างกันอยู่ที่เศษ5/24คำถามถามว่าแล้ววันอาทิตย์นี้ตาลอ่านหนังสือได้เท่าไหร่นะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ถ้าเราจะหาจำนวนที่สั้นนะคะ ว่ามันต่างกันเท่าไหร่ เราจะหาจำนวนที่น้อยกว่านำไปลบนะคะ สำหรับข้อนี้นำไปลบเรามาเริ่มเขียนวิธีทำกันค่ะ ในการเขียนวิธีทำนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาด้วยนะคะอันแรกเลยครูจะเขียนวันเสาร์ตาลอ่านหนังสือได้นะคะเริ่มวันเสาร์นะคะ นักเรียนต้องแสดงวิธีทำออกมาโดยการเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดด้วยนะคะ วันเสาร์ ตาลอ่านหนังสือได้นะคะ ตาลอ่านหนังสือได้เท่าไหร่คะ จากโจทย์ได้เศษ3/8เล่มค่ะ ข้อความต่อไปนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ เป็น วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ อ่าน น้อยกว่าค่ะ อ่านน้อยกว่า วันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์อ่านน้อยกว่าวันเสาร์ เศษ5/24เล่ม จากนั้นเราจะมาหาว่าวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ ตาล อ่านหนังสือ เอามาทำอะไรกันคะ เอามาลบกันนะคะ ดังนั้นครูจะตั้งค่ะ นำเศษ3/8ลบด้วยเศษ5/24ค่ะ จะเห็นว่าส่วนของเขาไม่เท่ากันนะคะ เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ดังนั้นครูจะเปลี่ยนจากเศษ3/8ให้ส่วนกลายเป็น24นะคะเรามาเศษ3/8จะทำให้ส่วนกลายเป็น24ต้องนำ3มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ได้เป็น เศษ9ส่วน24ค่ะ ดังนั้นเขียนออกมาจะได้เป็น เศษ9ส่วน24ลบเศษ5ส่วน24ค่ะตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วนะคะนำเศษมาลบกันได้เลยค่ะได้ออกมาเป็น9ลบ5นะคะเหลือเศษ4ส่วน24ค่ะ สำหรับเศษ4ส่วน24นะคะยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำค่ะเราสามารถทำให้เขาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการนำ4มาหารทั้งเศษและส่วนค่ะ4อะไรเอ่ย4 1 4ค่ะ4อะไรได้24 4 6ค่ะดังนั้นสำหรับข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ เศษ1ส่วน6เล่มนั่นเองนะคะ ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบได้เลยนะคะเวลาตอบอย่าลืมเขียนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยนะคะวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ ตาลอ่านหนังสือได้ หนังสือนะคะ ได้ที่เศษ1ส่วน6เล่มนั่นเองนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่1ไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปเราไปทำข้อที่2กันค่ะโจทย์ในข้อที่2ค่ะบอกว่าผ้าผืนหนึ่งนะคะยาวเศษ3ส่วน4เมตร ใช้ตัดเสื้อนะคะเศษ3ส่วน8เมตรเหลือผ้ากี่เมตรนะคะนี่คือคำถามนะคะครูมีวิธีคิดนะคะครูให้ผ้าผืนนี้ยาวทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะยาวก็คือเศษ3ส่วน4เมตรนั่นเองนะคะจากนั้นเขาบอกว่าใช้ตัดเสื้อครูจะให้ส่วนนี้ละกันเป็นส่วนที่เราใช้ตัดนะคะใช้ตัดเสื้อไปเท่าไหร่เศษ3ส่วน8เมตรค่ะถามว่าผ้าเหลือเท่าไหร่นั่นก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองนะคะที่เราจะหาว่าผ้าเหลือเท่าไหร่นะคะดังนั้นข้อนี้โจทย์ข้อนี้เราต้องนำไปลบกันค่ะเช่นเคยค่ะเวลาจะแสดงวิธีทำนะคะเราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาโดยเริ่มจากขั้นแรกเลยผ้านะคะผ้าผืนหนึ่ง ผ้าผืนหนึ่งนะคะ ยาวเศษ3ส่วน4เมตรนะคะ ต่อด้วยใช้ตัดเสื้อค่ะ ใช้ตัดเสื้อ ใช้ตัดเสื้อไปเท่าไหร่เอ่ยเศษ3ส่วน8เมตรค่ะ จากนั้นคำถามของเราเหลือผ้านะคะ เหลือผ้าเท่าไหร่นำไปลบกันค่ะเศษ3ส่วน4ลบด้วยเศษ3ส่วน8จะเห็นว่าส่วนยังไม่เท่ากันนะคะทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยเปลี่ยนจากตัวนี้ค่ะเศษ3ส่วน4ของเรานะคะเศษ3ส่วน4จะทำให้ส่วนเป็น8ค่ะนำ2มาคูณทั้งเศษและส่วนเลยนะคะได้เป็นเศษ6ส่วน8นั่นเองโอเคตอนนี้ส่วนของเราเท่ากันแล้วนะคะได้ออกมาเป็นเศษ6ส่วน8ลบเศษ3ส่วน8ค่ะ6ลบ3ได้เท่าไหร่เอ่ย6ลบ3ได้3ได้3นะคะได้เป็นเศษ3ส่วน8เมตรเศษ3ส่วน8เมตรเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะเราตอบได้เลยนะคะเหลือผ้าค่ะคำถามของเราคือเหลือผ้านะคะ เหลือผ้าเท่าไหร่เอ่ยเหลือผ้าเศษ3ส่วน8เมตรนั่นเอง โอเคนะคะเรียบร้อยแล้วสำหรับ2ข้อเดี๋ยวเราไปสรุปเนื้อหากันแล้วไปดูกันค่ะว่าคุณครูมีแบบฝึกหัดอะไรมาให้นักเรียนทำ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาการแก้โจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหามีอย่างไรกันบ้างนะคะ ขั้นที่1ค่ะ นักเรียนทำความเข้าใจของโจทย์ปัญหานะคะ ว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างกำหนดอะไรให้เรา และโจทย์ต้องการทราบอะไรนะคะ ขั้นที่2ค่ะ วางแผนการแก้ปัญหาโดยการแสดงวิธีคิดออกมาค่ะ และขั้นที่3ค่ะดำเนินการแก้ปัญหานะคะ โดยการแสดงวิธีทำออกมาค่ะ ส่วนขั้นที่4นะคะ หลังจากที่เราแสดงวิธีทำแล้วนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เมื่อเราทำถูกต้องแล้ว เราก็สามารถตอบได้เลยค่ะ ไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ว่าวันนี้แบบฝึกหัดของเราจะเป็นอย่างไร ในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ เหมือนเคยเลยค่ะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ 2 ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนสามารถสแกน QR Code ค่ะ เพื่อให้สะดวกต่อการนำใบงานออกมาเขียนนะคะ หลังจากนั้นสามารถทำใบงานส่งคุณครูผู้สอนได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ